ชุดแต่งโรงงานเป็นตัวไซนะครับ เป็นตัว จี แอล แต่ว่ามีจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ เลขถังอะไรเนี่ย ไม่มีการตัดต่อดัดแปลง แก้ไขรอยอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมดที่เดิม สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ที่เดิมนะครับผ่อนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม คนใช้เยอะดูแลง่าย อะไรเยอะของแต่งก็เยอะนะ ของแต่งเพียบเลยอ่ะการแบบขับขี่ไม่โคลงเคงเนี่ย แล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยที่แบบว่าผู้หญิงบอกว่าเหมาะเลยอ่ะ คือลักษณะเหมือนมินิอะนะรถอ่ะเออรถมันน่ารักแต่งขึ้น แต่งสวยนะสำหรับ Suzuki Swift รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูพีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งนะผมกับรถโคตรถูกโคตรดีนะครับซูเปอร์พีวันนี้มาอยู่กับ อีซูชุย suzuki คิดอีซูไปไหนวะเป็น Suzuki Swift นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัว จี แอล นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ แต่เดิมจากโรงงานเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแต่งจากโรงงานคือ เป็นมีชุดแต่งโรงงาน เป็นตัวไซนะครับ ทางเล่มเนี่ยจะลงว่าเป็นสีขาวดำนะครับผม หมายความว่าลูกค้ามาดีไซน์ต่อได้เลยนะครับ ว่าจะใส่สติกเกอร์สีดำลักษณะแบบไหน เป็นธงชาติ เป็นตารางหมากรุก หรือจะเป็นลายคาดไปแบบมินิมาดีไซน์กันได้เลยนะครับผมวันนี้เราทิ้งที่ว่างเอาไว้ให้ท่านดีไซน์เองได้แล้วนะครับ กับราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผมเครื่อง วี วี ที หนึ่งพันสามร้อย ซี ซี นะครับ ตามมาตรฐานของ Suzuki Swift นั่นเองนะครับ เป็นตัว จี แอล แต่ว่ามีจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ หมายความว่าเราสามารถเปิด YouTube อะไรเนี่ยได้จากตัวรถได้เลยนะครับ พร้อมกล้องหลังลูกค้าติดมาให้พร้อมๆนะครับ
Okay.
แม็กลายแบบนี้ถ้าเกิดไม่ชอบ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนแม็กพร้อมยางตัวใหม่ออกไปให้นะครับ ถ้าชอบลายนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวสั่งปัดเงาทำสีให้ใหม่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ
Okay.
ชุดแต่งโรงงานตามที่เรียนไปนะครับ ผมสองสีสลับกันดำขาวนะครับ แต่งมาจากโรงงานพร้อมๆ ชุดแต่งไซโรงงานนะครับ รถเป็นรถมือเดียว ลูกค้าเนี่ยนำมา turn กับผมนะครับ turn Prius ออกไปแล้วก็เนี่ยทิ้ง Suzuki Swift งามๆคันนี้เอาไว้ให้เรานะครับ ตัวรถผมได้เคลียร์สีสันเสร็จหมดแล้ว ออกไปจากอู่สีปุ๊บก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูทันทีเลยนะครับผมเออแล้วก็เรื่องหนึ่งนะเมื่อกี้ก็เปิดไม่ติดใช่ป่ะคือ Suzuki Swift เนี่ย Suzuki เนี่ยมันทำเหมือนยุโรปคือหมายความว่าถ้าเราจะคลายล็อกเนี่ยถ้าคลายครั้งเดียวมันจะไปแค่ทางคนขับด้านเดียว เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นการ safety นะเหมือนผู้หญิงขับหรือใครขับก็แล้วแต่ไงกันแบบว่าเราเปิดล็อกปุ๊บมีคนเปิดเข้ามานั่งตามปุ๊บต้องกดครั้งละสองที จะเปิดทุกบานนะครับผมอันนี้เมื่อกี้ผมก็งงเหมือนกัน เบาะสามารถพับได้นะครับผมห้องโดยสารทางด้านหลังใหญ่ดีอะไรดีเก็บของได้เยอะไม่แพ้กับแบรนด์อื่นๆอย่างแน่นอนนะครับสีขาวเดิมแท้โรงงานสวยๆใสๆสีเก็บให้พร้อมยกเว้นยางลักษณะนี้หาไม่ง่ายครับผมห้องเครื่องอะไรต่างๆนะรถ ecocar รถพวกนี้เนี่ยไม่มีใครเข้าไปแต่งซิ่งหรอกเอ้ยมันก็มีแหละเนาะแต่หมายถึงว่ารถเนี่ยเขาไปใช้วิ่งงานนะเขาเป็นเซลล์ยาพวกนี้ก็คือส่วนควบอะไรต่างๆเดิมโรงงานเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับและสำคัญที่สุดนะครับตัวเลขเลขถังอะไรเนี่ยไม่มีการตัดต่อดัดแปลงแก้ไขเกิดขึ้นใดๆมาก่อนทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่เดิมจากโรงงานอย่างดีนะครับหัวน็อตไม่เคยมีการแกะไขอะไรมาทั้งสิ้นนะครับปีกปลายฝาอะไรเดิมๆอยู่สวยงามดีไม่มีจิกทั้งหนักและเบามาก่อนนะครับทั้งบานเนี่ยไม่เคยมีการแก้งานจากภายในมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับรูกลมๆอยู่กลมๆดีทุกจุดนะครับผมไม่มีการแตะทั้งหนักและเบามาก่อนนะครับผมยันมาถึงหัวน็อตฝั่งซ้ายได้เลยนะครับไม่มีการแกะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตัวบ่าอะไรต่างๆอยู่เดิมโรงงานเดี๋ยวเราเคลียร์ล้างพวกนี้รับรองว่าขาวใสสะอาดอย่างแน่นอนนะครับผม
Okay. Okay. Okay.
Suzuki Swift คานจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมอยู่แล้วนะครับเดิมจากโรงงานแต่คานด้านหน้าเป็นสีขาวลักษณะเป็นสีด้านรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดที่เดิมสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ที่เดิมนะครับไม่มีการชนทั้งหนักและเบามาก่อนมาตรฐานของเรานะครับแบบนี้อย่างแน่นอนครับผมบานขวาบานคนขับนะครับจุดจากโรงงานรอยยาจากโรงงานอยู่เดิมลักษณะเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมผมยังไม่ทำการคีย์ล้างนะครับแบบนี้เดี๋ยวคีย์ล้างขึ้นมาใสๆสะอาดสวยๆจุดตัดด้านล่างคมๆแบบนี้นะครับรอยอาร์คต่างๆอยู่ที่เดิมประตูเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับผมไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบานไหนก็แล้วแต่ทั้งบนและล่างนะครับผมเข้าไปยันกระดูกงูกันเลยดีกว่านะครับผมไม่เคยมีการแกะมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับสวยๆใสๆเดิมๆบางๆโรงงานนะครับตามมาตรฐานของเราซูพีรถมือสองนะครับวันนี้ฝากไว้สามช่องทางนะครับทั้ง
Okay.
Facebook YouTube และเพิ่มเติมคือ TikTok นะครับผมอย่าลืมนะครับบานขวาหลังก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมสวยๆใสๆจากโรงงานนะครับมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ที่เดิมหมดไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับรถสวยรถใสใช้มือเดียวผู้หญิงใช้งานตามที่บอกนะครับรอยอาร์คอะไรต่างๆนะครับอยู่เดิมจากโรงงานนะครับสวยสวยใสใสนะครับผมรถดูแลมาอย่างดีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงทุกระยะแน่นอนนะครับคันนี้และย้ำอีกทีว่าไม่มีการกลับกอไม้แต่อย่างไรแน่นอนครับประตูซ้ายนะครับบานคนนั่งนะครับลักษณะเดียวกันกับด้านขวาเป๊ะๆนะครับผมไม่มีการตัดต่อแก้ไขแน่นอนนะครับรอยอาร์ครอยมาร์คต่างๆคงเดิมหมดทั้งบานทุกบานนะครับรถสวยรถใสนะครับกับราคาวันนี้ย้ำอีกทีที่
Okay.
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับรถสวยรถใสไม่พอนะครับสั่งเองแต่งเองได้เลยนะครับผมอยากได้สติกเกอร์แบบไหนเข้ามาลุยเข้ามาเคลียร์กันได้เลยนะครับ รอยอาร์คต่างๆจากภายในนะครับเหมือนเดิมครับผมรถสวยรถใสรถบางนะครับโทรหาผมเลยดีกว่าครับผมเห็นแค่นี้โชว์ทุกจุดกันลักษณะแบบนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับหก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ดนะครับผมปอมซุปเปอร์พียินดีรับสายทุกข้อความครับผมซ้ายหลังบานสุดท้ายของเรานะครับผมสวยงามเดิมบางดีนะครับรถเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีประหยัดน้ำมันบอดี้สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีให้มาบ่อยๆแน่นอนนะครับกับราคาผ่อนเบาๆนะครับวันนี้ สองแสนห้าหมื่น ผ่อนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมได้เป็นเจ้าของรถมือเดียวออกห้างแบบนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมท่วมนะครับผมประกันมีทำแถมให้ไม่พอนะครับดูแลรถกันเต็มๆที่ศูนย์ suzuki ทั่วไทยอีกหนึ่งปีเต็มหรือ สองหมื่น กิโลเมตรที่นี่ที่เดียวครับผมไล่มาดูทางขวาได้เลยนะครับผมไม่มีการแกะไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นรอยอาร์คต่างๆอยู่คงเดิมนะครับทางด้านซ้ายเองก็เถอะมายันทางด้านขวารอยอาร์คต่างๆอยู่ที่เดิมหมดและไม่มีการแกะมาก่อนแน่นอนนะครับดูปีกปลายบ่าด้านหลังอยู่เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นจุดตัดคมๆสวยๆครับผมด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะครับไม่มีการชนหลังไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับรถสวยรถบางรถเดิมรถใสแถมหน่อยนิดนึงที่เก็บของด้านท้ายอะไรยังไงเนี่ยอยู่สวยงามเดิมบางเข้ามาดูได้เลยนะครับ
Okay. Okay.
จุดต่างๆอยู่เดิมหมดนะครับผมไม่มีการชนเกิดขึ้นเห็นไหมรอย mark ต่างๆแบบนั้นเลยครับผมก็ option ภายในนะครับก็ยังมีมาพร้อมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกกระจกไฟฟ้า central lock หรือจะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าเนี่ยก็มาพร้อมทั้งหมดนะครับ
Okay.
ขาดก็แค่กุญแจ keyless นะครับผมหมายความว่าต้องใช้กุญแจในการไขสตาร์ทอย่างนั่นเองนะครับผมเออรถไม่เคยมีการติดแก๊สมาก่อนนะครับผมเช็คให้แล้วทั้งหัววาล์วทั้งทุกระบบเนี่ยเช็คมาหมดให้แล้วนะครับผมตัวไมล์อยู่ที่เดิมโรงงานเนี่ยที่
Okay.
หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับขายความจริงนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปคือไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นแต่อย่างไรแน่นอนนะครับผมวิทยุทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นวิทยุ Android สามารถที่จะเปิด Wi-Fi จากมือถือเนี่ยต่อเข้าวิทยุเล่น YouTube เล่น Netflix อะไรเนี่ยทำได้ทั้งสิ้นนะครับผมตัวเก๊ะอะไรต่างๆไม่มีการแตกหักเกิดขึ้นนะครับ book service ต่างๆยังอยู่ครบนะครับผมที่เดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการฉีกหายอะไรไปอย่างแน่นอนนะครับผมผมเช็คมาให้หมดแล้วนะครับหัวเกียร์เป็นยังไงกันบ้าง
Okay.
เดิมเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดแต่อย่างไรเกิดขึ้นนะครับ ตัวเก๊ะแม็กไรอะไรต่างๆ ไม่มีการแตกไม่มีการหักเกิดขึ้นนะครับ หลังคาต้องมีการคลีนล้างเกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่มีการฉีกขาดอะไรแต่อย่างไรเกิดขึ้นลักษณะนี้พร้อมแล้วนะครับ รอคลีนล้างปุ๊บปล่อยได้ทันที อ้าวยังมีจุดรอยขาดที่เบาะอยู่นะครับ ผมเราแก้งานออกไปให้นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ผมทั้งสองรายนะครับ เดิมจากโรงงานเดี๋ยวแก้ไขออกไปให้แบบเดิมจากโรงงานทั้งคู่หน้าเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของเจ้าคู่หลังกันบ้างดีกว่าว่าลักษณะท่าทางแล้วมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมคู่หลังโหสวยๆเดิมๆนะครับ
Okay.
ไม่มีการแก้งานไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมจะพับเนี่ยก็สามารถพับได้เลยนะ เก็บของได้ใหญ่จุใจนะครับ ตามมาตรฐานของ Swift นะครับผมก็เรียกว่าไม่อึดอัดอ่ะคือเป็นรถ eco car ที่ body ฐานล้อใหญ่แต่ที่ผมเคยเรียนไว้เมื่อคลิปก่อนๆนะครับผมแล้วก็กับราคาแค่นี้เนี่ยถือเป็น eco car ที่คุ้มมากๆ และเป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าจับตามองมากๆกับรถที่แบบประหยัดน้ำมันด้วย วิ่งดีด้วยฐานล้อกว้าง คือแบบขับแล้วไม่กระยอกกระแยกอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมกับคันนี้ Swift นะครับปี สองพันสิบสาม ครับก็มาดูในส่วนการขับขี่เลยว่าที่บอกไว้เนี่ยว่าไอ้พวกฐานล้อมันเนี่ยมันกว้างอะไรอย่างเงี้ยขับขี่ลักษณะท่าทางมันจะเป็นยังไงนะครับก็เหมือนที่เราเคยพูดไว้นะตามคลิปก่อนๆนะก็คือคือไม่หยอกแยกอะพูดพูดไม่ถูกแต่ว่าถ้าเรื่องความแบบปี๊ดป๊าดก็ต้องยอมแพ้ให้กับแบรนด์เจ้าตลาดอะนะแต่ว่าเรื่องการแบบขับขี่ไม่โคลงเคงเนี่ยแล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยที่แบบว่าผู้หญิงผมว่าเหมาะเลยอะคือลักษณะเหมือนมินิอะนะรถอะเออรถมันน่ารักแต่งขึ้นแต่งสวยนะสำหรับ
Okay.
Suzuki Swift ก็ดูแลง่ายด้วยศูนย์เนี่ยก็มีอยู่ทั่วไทยนะเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามาทีหลังตีตลาดได้ค่อนข้างโอเคเลยอะศูนย์บริการดี เท่าที่เคยเข้ามานะดีแบบว่าไม่งอแงไม่จุกจิก
Okay.
แล้วก็ตัวรถมันเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจุกจิกพังง่ายแต่อย่างไรนะผมกับเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ของ Suzuki เนี่ยเรียกว่าโอเคเลยอะทำมาให้สามผ่านเลย ราคาน่ารักด้วย นะถ้าเทียบเป็นแบรนด์อื่นแล้วปีเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีสองแสนปลายๆตัวนี้ก็แบบว่าโอ้โหลงไปอีกห้าหมื่นแต่ได้ body แบบ gen เดียวกันเนี่ยนะ ดูแล้วก็ไม่ไม่ตกสมัยไม่ตกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคคันนี้ดูแลมาดีมีช่วงล่างดังนิดนึงเดี๋ยวดูแลออกไปให้นะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวแล้วว่าไอ้เสียงเนี่ยที่ผมได้ยินอยู่ตอนนี้จะมีถึงหูลูกค้าเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมดูแลออกไปให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดซื้อผ่อนเนี่ยเราจัดการดูแลให้ทั้งหมดเลยอยู่แล้วนะครับผมกับมาตรฐานเดิมนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรเนี่ยก่อนออกเนี่ยของลูกค้าที่ทิ้งมาให้เนี่ยไม่สนใจอย่างไรเกิดขึ้นนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ออกไปให้นะครับทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยที่ศูนย์บริการ
Okay.
Suzuki เราจัดชุดเต็มชุดใหญ่ออกไปให้เลยดีกว่านะครับกับดูแลอีกเต็มๆหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับที่ศูนย์ Suzuki ทั่วไทยไปเลยนะครับผมลูกค้าโซพีทุกท่านได้แน่นอนนะครับกับเงื่อนไขแบบนี้ขายซื้อขายกันเต็มราคาจัดกันให้เต็มๆนะครับผมดูแลกันจุกๆไปเลยนะครับจะลองการขับขี่ก็ รถติดอย่างที่เห็นนะครับวันนี้พอดีว่ามาแวะซื้อข้าวให้ทางบ้านเล็กน้อยนะครับเลยยังไม่มีที่ให้วิ่งเดี๋ยวถ้ามีให้วิ่งเดี๋ยวจะจัดการดูแลการขับขี่บอกเรื่องการขับขี่ให้อีกสักหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวก็อื่นๆนะเรื่องการขี่อะไรก็เดี๋ยวดูแลออกไปให้นะครับเพิ่งออกมาจากอู่สีก็เอามาโชว์กันได้เลยนะครับเดี๋ยวดูแลจัดการขี่ออกไปให้รับรองว่าสวยใสอย่างแน่นอนนะครับปุ่มเปิ่มที่มันมีรอยอะไรอยู่เนี่ยจากการดูแลเปลี่ยนตัวใหม่ออกไปให้เลยนะครับผมการขับขี่
Okay.
โอเคนะมีเสียงช่วงล่างนิดหน่อยเออไอพูดพูดถึงพวกเรื่อง
Okay.
eco car แล้วกันเพราะเป็นเครื่องพวกสามสูบพวกนี้เนี่ยลูกค้าชอบแบบว่าไม่ตั้งวาล์วมาแต่คันนี้นี่คือรู้เลยว่าจัดการดูแลมาหมดแล้วคือวาล์วเวิร์เนี่ยไม่มีสั่นเลยเมื่อกี้ตอนที่แบบว่าลักษณะว่าเหยียบเบรกจอดรอติดไฟแดงอยู่อะไรเงี้ยถ้าเครื่องมันกระพือสั่นๆเนี่ยต้องมีการตั้งวาล์วเกิดขึ้นหรือต้องมีการเปลี่ยนสายพานอะไรอย่างเงี้ยคันนี้นี่คือแบบดูแลมาให้แล้วแน่นอนนะครับคือนิ่งนิ่งนิ่งเลยมีช่วงล่างนิดหน่อยนะครับผมก็โอเค
Okay.
ให้ผ่านครับดูแลกันง่ายๆนะครับแป๊บเดียวนะครับผมกับช่วงล่างแค่นี้นี่เรียกว่าไม่ยากแน่นอนนะครับการดูแลของ
Okay.
Suzuki พวกนี้นะครับผมเมื่อกี้ test เบรกไปให้แป๊บนึงด้วย โอเคนะครับเบรกเบิกอยู่อะไรดีโอเคหมดดูดิวิ่งไปเจอเพื่อนตามท้องถนนคือ เป็น body ที่แบบว่า คนใช้เยอะเนาะ คนใช้เยอะดูแลง่าย อะไรเยอะ ของแต่งก็เยอะนะในพวกตามเว็บ Lazada พวกเว็บ Shopee อะไรอย่างเงี้ย ของแต่งเพียบเลยอ่ะพวกของกระจุกกระจิกอ่ะ กระจกข้างของใหญ่ก็มีไฟหน้าอะไรมีหมดเลยอ่ะเออมันจะไม่มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้เห็นป่ะพวก Lazada เขาก็มีขายนะถ้าเกิดแบบว่าวางไม่พอที่จุดตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเออ ของเล่นของแต่งเยอะ Suzuki เพียบๆเลยอ่ะ คนใช้เยอะของเล่นก็เยอะตามนะถ้าอยากจะดูว่ารถเนี่ยเป็นที่นิยมในเมืองไทยหรือเปล่าโหลองเปิดเล่นได้เลยนะครับว่าของแต่งในแบรนด์นั้นๆเนี่ยมันเยอะแค่ไหนถ้ามันมีของแต่งเยอะก็แน่นอนแหละครับคนใช้เยอะของเล่นก็ต้องเยอะ ตามไปด้วยนะครับผม
Okay.
ก็เดี๋ยวเราไปสรุปเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถอะไรอีกสักนิดนึงดีกว่านะครับผมทางด้านล่างการขับขี่เนี่ยก็เรียกว่าอย่างที่บอกไปก็คืออัตราการเร่งอะไรก็โอเคครบหมดแล้วมีช่วงล่างนิดหน่อยระบบบงระบบเบรกอะไรโอเคหมดนะครับผมส่วนเรื่องอื่นๆผมดูแลให้ครับเดี๋ยวไปสรุปกันครับผมก็เดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีนึงนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Suzuki Swift นะครับผมเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นตัว จี แอล นะครับผมได้รถสวยๆได้รถใสๆได้ชุดแต่งโรงงานไปนะครับสีขาวดำเดิมจากโรงงานนะครับผมฝากระโปรงที่ยังว่างอยู่หลังคาที่ยังว่างอยู่หูกระจกที่ยังว่างอยู่นะครับมาดีไซน์เอาเองนะครับผมอยากจะได้ลายอะไรอย่างไรสั่งได้ในราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆนะครับผมดูแลกันที่ศูนย์จุกๆอีกนะครับหนึ่งปีเต็มหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับที่ศูนย์ Suzuki ทั่วไทยนะครับผมยังไม่พอนะครับก่อนออกนะครับผมผมดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวระบบแอร์ระบบไฟทุกอย่างให้ก่อนออกที่ศูนย์ Suzuki ดูแลให้เต็มระบบนะครับผมชอบคันนี้หรือคันไหนก็แล้วแต่นะครับผมโทรหาผมได้เลยโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ หกห หนึ่งเก้าหกสามเจ็ดเจ็ด นะครับ ตามเทคที่ผมทิ้งให้ด้านล่างนี้นะครับผมก่อนจากกันนะ อย่าลืมนะครับ สาม ช่องทางแล้วนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับผมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์นะครับผมใช่ดีนะครับ กดสั่นกระดิ่งใน YouTube กดเลื่อนซ้ายใน TikTok ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูเปอร์พีรถมือสองทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้ปอมซูเปอร์พีครับ ผมลาก่อนครับ สวัสดีครับ ก็เป็นรถ eco car นะครับผมที่ราคาเบาๆ แต่ออปชั่นเต็มๆ และยังไม่พอนะครับ สั่งเองได้ทุกจุดนะครับผมอย่าลืมนะครับที่นี่ที่เดียวครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.